สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อ ฝั่งไทยและฝั่งลาว แต่ก็ประเทศอื่นๆเนาะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า อยากรู้สูตรปลาแดกอีแม่เนาะมื้อนี้สิมาถ่ายให้เบิ่ง นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ
อีแม่เฮ็ดปลาแดก
ข้อยเฮ็ดปลาแดกแต่เช้าเบิดแดดเนาะสูตรปลาแดกก็คือล้างปลา ได้ปลามากก็ล้างปลาให้สะอาดถ้าปลาตัวใหญ่ตัวอันนี้ก็ใส่ขี้บ่คันมันบ่ได้
ใส่แต่ขี้แล้วเนาะแม่เนาะ
เออใส่ขี้แล้วก็ล้างให้สะอาด แต่ปลาน้อยนี่ก็ล้างสะอาดซื่อๆบ่ได้ใส่ขี้เพราะว่ามันสิใส่บ่ไหว <laughs> ปลาตัวน้อย
อืม ปลาหน่อยเราใส่ขี้เลยก็ได้เนาะ
อืม แล้วก็พอง พองปลาสามถ้วย แล้วก็กับ ปลาไหลสามถ้วยแล้วเราก็เอาเกลือถ้วยหนึ่ง
โอ้
ปลาสามถ้วยล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็พอง ปลาสามถ้วยเกลือถ้วยหนึ่งประมาณจั่งซั้น
ถ้วยส่ำใดก็ได้เนาะ
อืมถ้วยส่ำใดก็ได้ของปลา
ตามที่เราถนัด
ปลาตัวนั้นสามถ้วยแล้วก็เกลือตัวนั้นถ้วยหนึ่ง
อืม
นั่นน่ะ
มี
บัดนี้ก็ใส่เกลือแล้วแล้วก็มาใส่ห้ำห้ำนี่คันบ่พอมันก็สิสิเหม็นสิเน่าอืมใส่ประมาณให้มันพอดี
มันสิเน่า สิเหม็นบ่
นี่เดี๋ยวก็ซาวกาเอาให้มันพอดี
อ๋อ แช่เกลือไว้
แช่เกลือไว้ก่อนแล้ว
จักมื้อจั่งมาใส่รำ
มื้อหนึ่งก็ได้ แช่ยามเช้ายามแลงมาใส่ก็ได้ มื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อก็ได้จั่งมาใส่ห้ำเพราะว่ามันมันโตให้มันแข็งให้มัน
อืม
บ่ให้มันเน่า
ใส่รำใส่ขี้แกบก็ได้เนาะแม่เนาะ
นี่โตมันก็แข็งอืมใส่
สำหรับบางคนเขาบ่มีรำหั้นนะ
อืมขี้แกบกับห้ำกะกะพัดออกเอาเข้าไปออกเบิดเอาแต่ห้ำสด บ่มีเข้าปลาย
รำอ่อนอ่อนนี่พี่น้อง
อืม
รำหั้นแหละเนาะรำตัวมันว่าสีขาว
นี่ห้ำนี่มันมันสิแซ่บกว่ามันคันมันใส่พอดีนี่ คันมันบ่มีข้าวมันสิบ่สมคันมีข้าวหลายมันสิสม
บ่
อืม นี่นี่มันก็พอดีนี่มีแต่ห้ำใส่ห้ำพอดีเลยส่ำนี้
นี่ปลาแดกพี่น้อง
อืม นี่ปลาแดก
นี่
นี่ส่ำนี่ก็กุ้มได้แหละนี่ได้ได้แล้วพอ
ส่ำนี้ก็กุ้มเบิดปีแหล้วเนาะ
บ่อึดกินแหละ
กินส่ำสิกินแหละส่ำนี้ก็ได้
คันส่ำกินในครอบครัวหั้นคันให้ พี่น้องให้หั้นให้นี่ก็บ่คุ้ม
มื้อนี้สิ ต้มปลาดุกพี่น้อง อาหารปลาดุกน้องได้มาจากพู้นแหละ ไป ยามกับอ้ายดอนกับน้องชายพู้น นึ่งข้าวยามมื้อแลง
นี่ก็ยามแลงค่ำแล้วเด้อ
นี่ แม่พัดทำใส่ แล้วก็ได้ปลาแดกปลาแดกก็ปลาก็เอามาจากพุ่นเนาะ
อืมเอามาแต่
เพื่อนอะนะ
มาแต่บ้านนาในพุ่นแหละมาแต่
บ้านนาในบ้านบ่ร้อนพู้น ปลาถูกตอนถูกอันนี้พี่น้องได้หลายหลาย
อืม
ปลามันลงเด้น้ำท่วมแล้วน้ำบกแล้วปลามันก็ลง
อืม
มันก็ม่วน ก็สิเฮ็ดเปียกได้ง่ายก่อนพี่น้อง นี่แหละสูตรปลาแดกเนาะถ้ามีเอฟ
อืม
ซี มี เอฟ ซี คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งหั้นแหละเนาะ
อืม
แล้วก็ ถ้าอยากเฮ็ดก็ไปลองเด้อพี่น้อง
อืมแซ่บ
ลองเฮ็ดเบิ่ง
ได้หกเดือนกินได้
แซ่บเนาะ หกเดือนกินได้
อืม หกเดือน มันบ่ได้ถึงหกเดือนมันสิคาว
บ่
อืม อย่างน้อยหกเดือน
สิต้มปลาดุกพี่น้องมื้อนี้ ต้มส้มใส่ผักขะแยง
ป่ะ
อีแม่คั่วปลาดุก
ว่า
มันบ่ตาย
ยังดีอยู่นี่ปลาดุก
นี่
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมีแต่โตบักใหญ่ปลาดุกนา
ปลาดุกนาพี่น้อง ปลาดุกธรรมชาติเรา
โตบักใหญ่บักใหญ่
อืม
ไม่กลัวเด้อ
มีโตใหญ่ อาหารต้มปลาดุก
โอ้
ต้มส้ม
ยมันยังติด
อืมแซ่บคือหยังนี่ปลาดุกยามนี้มันเนาะแม่
อืม
ปลาโดดปลาดุกมันเดี๋ยวได้มาส่ำใดออกลายมันนึงพี่น้อง
สนุกกิน
อืม นั่นแต่กินมันบ่ทันแล้วมันตายก่อนหั้นแหละ
ตายบ่แซ่บ
ตายแล้วมันก็บ่ได้แซ่บได้พี่น้อง อันนี้ข้างหม้อต้มเลยเนาะเดี๋ยวจะเอาหัวสิไข่ข่าใส่
ค่ะ
ใส่แล้วบ่ดิแม่
เอาลงโลด
นี่แม่เราเตรียมไว้ละ ใส่มะขามใส่หัวสิไข่ใส่ข่าเนาะ ต้มส้ม นี่ อาหารแลงเรา เดี๋ยวสิ
เอาข้าวสารมาใส่แหน่
หมกข้าวเหมา ใส่ข้าวสารนำบ่ ต้มบ้านข้อยใส่ข้าวสารนำเด้อพี่น้อง ต้มแบบว่า บ่ว่าเป็นต้มอิหยังก็ใส่ข้าวสารเนาะ นี่ข้าวเหนียวนี่แหละใส่น้อยหนึ่ง ใส่ให้มันเป็นจั่งใดแม่ให้มันนัว
อืม มันขุ่น
ให้มันข้น นี่เด้อต้มต้มบ้านข้อยใส่ข้าว ใส่ข้าวจั่งซี้ ถ้าบ่มีข้าวสารก็ใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวก็ได้เนาะแม่เนาะ นี่พี่น้องข้าวเหมา ข้าวเหมาหวานเฮา บ่ได้ตำเองเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเองแต่ว่ามันมีโคกหั้นนะอยู่เดะ มีโคกเฮาก็ ตำเนาะ นี่
เอามาตำ
เขามาตำแหละเขาก็แบ่งให้เนาะ แบ่งให้เฮาหั้นนะแบบว่า ค่าโคกหั้นแหละประมาณนั้นแหละ ก็สิเฮ็ดหมกข้าวเหมาให้พี่น้องเบิ่งเลย โอ้
มุกวะเนี่ย
อะ ตื่นละ
สบายดีบ่ได้นอน <laughs> สิว่าตื่นแล้วนอนบ่หลับเนาะ
อ่ะนอนบ่หลับเนาะ
อืม
น้อยๆก็เป็นคือข่อยได้คันกลางเว็นนี่นอนบ่หลับโลดจักเป็นอิหยัง
สิมุกวะเนี่ย
อ่ะ
แซ่บเนาะ
อืม หมกมันจั่งแซ่บเพราะว่าข้าวเหมามันแก่หั้นนะพี่น้อง มันบ่อ่อนข้าวเขาแก่แล้วนะก็เลยสิหมกให้มัน แซ่บๆหอมๆเดี๋ยวหมกให้พี่น้องเบิ่งเลย หมกข้าวเหมา แฮ่งแซ่บกว่าอันนี้อีกแล้วนี่ เอากากมันออก เลือกกากมันออกก่อน แม่ก็คั่วแล้วแหล้วพี่น้อง เดี๋ยวคั่วหั่นหั่นจั่งซี้เนาะ
อืม
มันจั่งเปื่อยไว
มันนัว
น้ำนัวมันเข้าใน ในเนื้อมัน ข้อยก็สิเฮ็ดข้าวเหมาให้พี่น้องเบิ่ง ขั้นตอนแรกก็ เก็บกากเนาะให้มันบ่มีกากหั้นแหละ แล้วก็ใส่น้ำพี่น้อง น้ำสะอาดเด้อ ใส่น้ำใส่ได้บ่แม่ พอแล้วเนาะ
อืมใส่ได้
ใส่น้ำเพื่อให้มันอ่อน แล้วก็ใส่น้ำตาล ไข่น้ำตาลก่อน พี่น้องก็เอาเกลือใส่เอ้ยเอาน้ำตาล อืมบ่ต้องใส่หลาย ใส่บ่ได้ดอกเนาะแม่เนาะ
โอ้ยใส่มันนัวใส่มันจนมันอันนั้น
บ่
อืม
อะ ใส่เบิ่งค่ะระวังหมดเด้อ หมดได้ในน้ำตาล
พอแล้วใส่ได้มันสิหวาน
อืม มันสิหวานโพดเด้อค่ะ
อ๋อมันบ่ได้หวานโพด
เพื่อน้ำมันย่อยออก
อ่า
ไอ้แม่เอาบ่วงน้ำตาลไปคนเสย ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่หมกพี่น้องบัดนี้ ใส่ห่อหมก หมกมันก็จั่งสิบ่ยึงท้องเนาะ
อืมมันก็อ่อนมันก็เหนียว
มันก็เป็นข้าวสุกแล้วหั้นนะ อันนี้มันเป็นข้าว
ก็เหนียวก็หอม
อันนี้มันก็หอมกว่า อันนี้มันก็เป็นข้าวแบบว่าสุกๆบ่สุกปานใดนะข้าวเหมากินได้ก็ยึงท้อง
<laughs> ตรงโขก
อีตองบ่ได้ลวก ใส่แล้วก็รอต้มปลาสุกแล้วเราก็สิปิ้งต่อพี่น้อง
ก่อนจะเอาปลาใส่
ปรุงรสแล้วจั่งเอาปลาใส่เนาะ ใส่แป้งนัวใส่เกลือ
ใส่แต่แป้งนัวกับเกลือนี่แหละ
สองอย่างเนาะ ต้ม ต้มส้ม แล้วก็ให้มันออกเปรี้ยว
อืม พอ
ใส่สองอย่างนี่แหละพี่น้องเหลือ เอาปลาลง แล้วก็เอาผักขะแยง ผักขะแยงลงเนาะแม่เนาะ
อืม
นี่ เอาลงบ่แม่
บ่ได้เก็บผักบงมา
บ่ใส่ดอกนะบ่มักปานใด
อ้าวกูจะพอกินแล้วก็
กินแต่ปลา
มันจะปลาไป อีกค่ะ
เทลงเบิดหั้นเลยนะ น้ำ
แล้วก็น้ำมันบ่สะเด็ด
นี่พี่น้องน้ำก็เดือดแล้ว ปลาลง อู้ ปลามันดีด มันยังดีดอยู่พี่น้อง มันบ่ตาย มันตายบ่สนิทบ่แม่นมันบ่ตาย เอาปลาลงแล้วเรียบร้อยกะ รอมันเปื่อยพี่น้อง นี่
เฮ็ดแจ่วส้ม
แล้วก็เฮ็ดแจ่วส้มบัดนี้
แจ่วหมักพริกดิบจั่งซี้
จี้หมกพริกเนาะแม่ แล้วก็จี้หมกพริกเดี๋ยวสิจี้ พี่น้องเบิ่ง น้ำมันหน่อยโพดบ่จักนำแม่
อืม
เพื่อมันเปื่อย
อืมเปื่อยไวปลายาม
บ่
อืมปลามันน่ะแซ่บ
มันบ่คือปลาตอนหัวปีเนาะ
อืม
ปลาตอนหัวปีมันเปื่อยยาก มันเหนียวแหน่ ข้าวเหมาเราก็แล้วแล้วพี่น้อง นี่น้ำก็บกแล้วพี่น้อง โอ้มันมืด นี่น้ำบกแล้ว จี้บักพริก จี้บักพริกน้ำบักพริกอันนี้ พริกดิบพี่น้อง เดี๋ยวถามันสุกก่อนสิจี้บักพริก
สิ
สุกแล้วพี่น้อง
เอามาซะ
นี่พริกจี้ จี้ขี้เถ้ามันจังหอม มันจังไฟอ่อนๆนะ เผาไปเรื่อยๆ แล้วเฮ็ดซอยผักหอมใส่บัดนี้ ปรุงเกลือแป้งนัวแหละพี่น้องคือเก่า
ใส่มะนาวปลาแดกใส่ปลาแดกกับแจ่ว
มักนาวนำเนาะ แจ่วนี้ใส่ ใส่มะนาวใส่ปลาแดก แป้งนัว บ่เท่านั้นแหละพี่น้องผักหอม
อืม
ผักหอมบั่ว
อืม น้ำตัวนั้นมันก้อย
แล้วก็เอาน้ำต้มนี่ค่อยบัดนี้ นี่เฮาก็สิสุกแล้วพี่น้อง แซ่บๆโลดมื้อนี้ ปลาดุกนา
เอาผักกะแยงใส่ซะ
ใส่โลดบ่
อืม
อืมแซ่บแล้วแม่
ใส่แล้วก็ปรุง ใส่ผักกะแยง
นี่ค่อยบายอันนี้ ใส่ผักกะแยงพี่น้อง นี่ เอาผักกะแยงลง บ้านข่อยต้มปลานี่ใส่ผักกะแยงเลย แซ่บๆ มันก็สิหอมผักกะแยงเนาะ อืม แซ่บๆโลดพี่น้อง สิแล้วแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวต้มแล้วก็สิปิ้งอันนี้ต่อ ข้าวเม่า นี่ ข้าวเม่ากินข้าวแล้วก็สิ เต็มไปด้วย ข้าวเม่า
อันนั้น
นี่พี่น้องปิ้งต่อบัดนี้ข้าวเม่าเรา บ่ต้องปิ้งหลายหรอกเนาะ ปิ้งสุกส่ำหนึ่งก็พอแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม ใบตองอันนี้จักหน่อย
เด้แจ่ว
ใส่ปลาแดก
แจ่วปลาแดกเราพี่น้อง ก็สิแล้วแล้วล่ะ ต้มเราก็เอาผักหอมใส่นำ หั้นเด้ ผักหอมบั่วตัวเราหั่นแล้วนี่แหละ
อืมหอมลง
มันจั่งหอมหอมเนาะ
หอมถึงผักขะแยงถึงถึงผักบัว อ่ะอ่ะ เห็นหุ่งอยู่บ่เนาะ
เห็นอยู่หน่อยหนึ่ง เห็นอยู่ดอก
ยามมาแดงมันดอกมืด
เด้กเอาน้ำใส่จั่งซี้พี่น้อง แซ่บอาหารบ้านนาเรา
อืม
สุดแซ่บเลยแหละต้มปลานี่
อืม ปลาดุกจ้ะ
ปลาดุกยามนี้แฮ่งมันแฮ่งแซ่บเนาะ
อืม แซ่บเลย
ไป โอ้โอ้ ข้าวเมาพี่ข้าวเมาข้าวเมาสิไหม หอมหอมเลยพี่น้องใครเคยกินคอมเมนต์ได้เด้อ ข้าวเมาปิ้ง นี่ แซ่บค่อยมักเบิดใจได้นี่ข้าวเมาข้าวเมาปิ้งนี่ ปิ้งก่อนพี่น้องถ้าปิ้งแล้วสิมาให้พี่น้องเบิ่งว่ามัน น่ากินส่ำใด
บ่
สุกแล้วพี่น้อง ก็บ่ต้องปิ้งหลายเนาะเพราะว่า
โอ้ยเขาเอือเผื่อได้อยู่ดอกปลาขาวหน่อยค่ะ ปลาซิวปลาเจ้าก็สิมีแล้วบ่ได้บอกเขา
มันข้าวเหมาหั้นนะ
เออ
ปิ้งให้มันสุกหน่อยหนึ่ง
ของบ่บอกเขาเฮ้ย
ให้มันมีความหอม
ได้บ่ได้ปลาดุก
นี่
บอกเขาเอาปลาดุกนี่แหละมาให้
เปิดมา เปิดมา
<coughs> กับกับปลาแดกปลาแดกก็ประมาณท้องกระปุกนี่แหละเขาเอามา เขาเช้าแล้ว
ชิมก่อน
ไปนำกันก็ได้
นี่พี่น้อง ใครเคยกินคอมเมนต์ได้เด้อ แซ่บขนาด ตอนนี้ก็รอคนมาครบ รอครอบครัว
ต้มปลา
ต้มปลาดุกแซ่บๆยั่วๆ
ต้มปลาดุกนาพี่น้องเอ้ยแนวแซ่บ ชิมนี่ก่อน
กินของหวานก่อนของคาวแล้ว
อืมลงมากิน
สุกก็มาแล้วพี่น้อง
นอนบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเด้อ
มาเด้อพี่น้องเนาะ
มามาพี่น้องแซ่บแซ่บ
ต้มปลาดุกไปหาเมื่อคืนนี้นะพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
ปลาดุกมันค่ะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
หิวนอนเบิดคืนย้อนปลาดุกพี่น้องเลยเนาะน้อยๆเนาะ <laughs> เอาไปเอา ปลาดุกกับ
ตาจะขึ้นเห็น
เมื่อย
ปลาดุก
ละนะพี่น้อง
มากับจังหวัด
เคี้ยวปื้อปื้อ
นอนเลยพี่น้องเลย
ทางเฮือนก็หิวนอนคือกัน
อาบน้ำนอนเลย
หิวนอนน้ำทีมาเพื่อน
เรื่องเดือนก็หิวนอนกับนางคิง
ไปถ่ายคลิปบ่
เบิดคืนข้อยก็บ่ได้นอนเบิดคืนพี่น้องเอ้ย
อืม มกข้าวเหมามาจากไสเนี่ย
หมกข้าวเหมาสิแหม
ของแซ่บ
แซ่บแซ่บ
มีข้าวแดงกินไหม
เนาะ นี่
เป็นเนาะ
มีแต่ลงคือ นี่ยั่วๆพี่น้อง ใครเคยกินคอมเมนต์เด้อหมกข้าวเหมาเด้อ
ไม่เป็นไรครับจะได้เฮ็ดข้าวเหมา
จังหวะ
ขอตัวกินก่อนพี่น้อง แล้วก็สิจบคลิปเลยเนาะ อีพ่อเราบ่ทันลงมา ฝากคลิปนะ บ๊ายบาย
จบแล้ว
ฝากกดไลค์กดไลค์ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกดติดตาม
ไลค์กดติดตามนะเด้อพี่น้อง
ก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กำลังใจ
กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เด้อ เฮ็ดให้ให้เอื้อยเพิ่นมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะ
อืม ฝากเบิ่งคลิปจนจบมาฮอด
ฝากดันยอดวิวนะเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
นี่แน่เด้อ
ฮะ
<laughs> ฝากเพิ่นเบิ่งคลิปมาจบฮอดนี่แหน่วะ <laughs> เพิ่นจงสิเบิ่งบ่จบ
เออ
<laughs> เวลาตอนเราเอาคลิปคลิปน้ำท่วมลงหั้นเด้เพิ่นก็ส่วนหลายเพิ่นก็เบิ่งบ่จบหั้นแหละเนาะ ตอนเราเราก็เอาคลิปตัวว่า มันบ่ท่วมลงนำหั้นนะ
ผู้เบิ่ง ผู้เบิ่งจบก็จบ
อืม ผู้เบิ่งจบก็จบ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจ
เจอกันใหม่เนาะเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
เออ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อ